สมุนไพรตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ดอกดีปลีนะครับ ดอกดีปลี ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ดีปลีเยอะมากเลยนะครับ น้องแป้งเนาะนี่ ดีปลีโอ้ต้นใหญ่มากเลยน้องแป้ง
นี่ค่ะ
ไหนลูกไหน
แต่ก่อนมันใหญ่กว่านี้มั้งคะ
เผ็ดเผ็ดนะลูก นี่นะครับนี่
แต่ก่อนมันใหญ่กว่านี้ค่ะ
ชิม เผ็ดมาก โอ้ดีปลี
นี่ค่ะลูกใหญ่อยู่นี่ค่ะ
ไหนลูกจะเด็ดมันได้ลูกเด้อให้มันอยู่หันละเด็ดน้องแป้งยังเด็ดนะลูกนี่ลูกใหญ่นะครับ ดีปลีโอ้ต้นใหญ่มากเลย
อันนี้แดงออก
ดอกดีปลีนะครับ สนใจ ทักได้นะครับ ดอกดีปลี
มันเต็มตรงนี้เลย
เยอะมากเลยครับ
อ่าน
คุณแม่อนุรักษ์พืชสมุนไพรด้วยนะครับ โอ้ดีปลีเต็มเลยน้องแป้ง
อันนี้ปลูกหลายปีแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าจะปลูกมานาน